สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่มีชื่อว่า Turnaround รายการที่จะทำให้คุณนะคะ กลับหลังหันและมองโลกต่างมุมมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะผลักดันให้ชีวิตของคุณได้พบกับจุดเปลี่ยน วันนี้เนี่ยเป็นตอนที่ Cee ชอบมากๆ ตอนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนเก่าของเราเนี่ยมาร่วมรายการด้วยนะคะ แต่ยังไม่บอกนะว่าใคร มาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ เป็นตอนที่มีชื่อว่า YouTube เนี่ยนะคะ หลายคนเนี่ยอุ้ยเข้าไปกันน่าดูเลยทีเดียวนะคะ มีกันใช้เนี่ยหลายจุดประสงค์ทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ไปเรียน trigonometry ไปยันดูคลิปวิดีโอจาก Cee ใช่ไหมคะ วันนี้ Cee ขอแนะนำรู้จักกับบิดาของ YouTube ขอเสียงปรบมือต้อนรับมิสเตอร์แชทเฮเล่และมิสเตอร์สตีเวนเฉินค่ะ Cee ขอแนะนำสองคู่ซี้ที่เป็นผู้ก่อตั้ง YouTube มิสเตอร์แชทเฮเล่กับมิสเตอร์สตีเวนเฉิน ตะดา มาแล้วนะคะ Cee จะเรียกว่าป๋าแชทกับป๋าเฉิน ตอนจบเดี๋ยวจะเข้าใจนะคะว่าทำไม Cee ต้องเรียกว่าป๋ากับป๋าเฉินด้วยมิสเตอร์แชทกับมิสเตอร์เฉินเนี่ยต้องเล่า character ตัวละครนี้นะคะว่าทั้งคู่นี้เนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมมากชอบไปงานปาร์ตี้ชอบไปสังสรรค์ แล้วก็นิสัยเขาเนี่ยนะคะคือเวลาที่ไปงานสังคมจะชอบถ่ายวิดีโอ พอถ่ายวิดีโอคลิปเสร็จนะคะ ตอนกลับมาจากงานปั๊บเนี่ยก็จะชอบมาคุยนี่นายแชทนายส่งคลิปวิดีโอให้ฉันด้วยนะที่ไปงานบ้านซูซี่วันก่อนนะได้เลยเฉินนายก็เหมือนกันนะส่งคลิปวิดีโอวันก่อนนะที่ไปเฮฮาปาร์ตี้อ่ะอย่าลืมส่งให้นะเขาก็จะส่งวิดีโอคลิปให้กันอย่างนี้เป็นประจำเลย ส่งไปส่งมานะคะจะเหนื่อยเขาก็เลยไปเขียนเว็บไซต์ในการแชร์ไฟล์วิดีโอทำขึ้นมาเล่นๆนะคะทำให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถส่งไฟล์หากันได้สะดวกยิ่งขึ้นสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นพนักงานตอนนู้นทำงานอยู่ที่บริษัท PayPal ค่ะ ตอนนู้นเนี่ยนะคะบริษัท PayPal เกิดวิกฤตขึ้นและถูก take over หรือว่าถูกซื้อโดย eBay นั่นเองค่ะ eBay หลายคนก็รู้จักอยู่แล้วพอถูกซื้อบริษัทเนี่ยนะคะ มันก็ควรที่จะใหญ่ขึ้นเพราะว่า eBay เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แต่สองคนนี้ค่ะ แทนที่จะนั่งเสวยสุขธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ชอบลาออกจากบริษัท ลาออกเสร็จแล้วแน่นอนนะคะว่าลาออกจากบริษัทนั้นก็คงไปตั้งบริษัทเอง เขาก็เลยเอางานอดิเรกที่ตัวเองเนี่ยชอบทำกันทั้งคู่นี้นะคะไหนๆก็จะออกมาทำคู่กันแล้วเนี่ยก็เลยออกมาตั้งบริษัทที่ชื่อว่า YouTube ค่ะ บริษัทนี้ก็คือเอางานอดิเรกมาทำแบบจริงจังเลยก็คือเอาเว็บไซต์ที่เอามาแชร์วิดีโอไฟล์กันเนี่ยเอามาตั้งบริษัทแล้วก็ทุ่มทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ใน YouTube ทีนี้ในขณะนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องเรียกได้ว่า YouTube เนี่ยไม่ได้เป็นที่เดียวนะคะที่เป็นเว็บไซต์ที่สามารถแชร์ไฟล์วิดีโอกันได้ มันก็ยังมีเว็บไซต์อื่นที่สามารถแชร์ไฟล์ได้เหมือนกัน แต่ทุกเว็บนั้นนะคะก็มีการขายโฆษณา ทั้งป่าเฉินและป่าแชทนี้ก็ได้มีการปรึกษาหารือกันนะคะว่าเอ๊ะเอายังไงดีเอางี้ดีกว่ามองในมุมผู้ใช้เนี่ยเราไม่ควรที่จะมีโฆษณาเลยเขาก็เลยได้จุดยืนของเขาก็คือ ไม่มีโฆษณาใน YouTube โดยเด็ดขาดไม่มีโฆษณาแล้วจะเอากำไรมาจากไหนล่ะคะคุณเฉินกับคุณแชทคะไม่รู้แหละแต่ยังไงก็จะไม่มีโฆษณา <laughs> ตั้งใจเอาไว้แล้วไม่มีก็คือไม่มี กาลเวลาผ่านไปฟรีก็ฟรีลองคิดดูสิคะเข้าเว็บไซต์อะไรที่มันฟรีๆเนี่ยคนก็อยากเข้าแถมโฆษณาก็ไม่มีมายุ่งยากให้กวนใจเหมือนที่เว็บอื่นๆคนก็เลยเข้ามาใช้กันเพียบเพียบเพียบเลยทีเดียวไม่ได้เหมือนตอนที่ใช้ Hotmail แล้วนะคะที่คนก็ใช้เพียบแล้วก็ควรจะยิ้มรอรับเงินเพราะว่าเว็บไซต์ YouTube เนี่ยเป็นเว็บไซต์ในการแชร์วิดีโอไฟล์ดังนั้นไฟล์วิดีโอเนี่ยนะคะมันก็มีขนาดใหญ่คนเข้าไปใช้เยอะๆสปอนเซอร์ก็ไม่มีมาจ่ายเงินเรา เริ่มเครียดสิคะเพราะว่าจะต้องรูดบัตรเครดิตเนี่ยนะคะไปซื้อฮาร์ดดิสก์เพิ่มโอ๊ยทำไมน่าสงสารอย่างนี้ล่ะทีนี้เอาไงคะเปลี่ยนสักหน่อยแล้วก็ให้มีรับสปอนเซอร์สักหน่อยคนเข้ามาใช้เยอะแล้วนี่นะหยวนหน้าให้มี ad นิดนึง ไม่
No, no.
ยังไงฉันก็ไม่ยอมแชทก็ไม่โอ เพราะฉะนั้น
No, no.
ก็ไม่มีโฆษณาต่อไป และในวันหนึ่ง กาลครั้งนั้น ก็มีนายทุนที่เข้ามาสนับสนุนทั้งคู่นี้นะคะโดยที่นายทุนเนี่ยก็บอกว่าแต่ว่าต้องมีโฆษณานะแหมมาลองใจกันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิมก็คือไม่มีโฆษณานายทุนเห็นความตั้งใจดังนั้นเนี่ยก็เกิดอาการอ่อนใจแล้วก็ยินดีค่ะก็โอเคถ้าเกิดว่ามันขนาดนี้แล้วเนี่ยมีโฆษณาก็ไม่มีโฆษณาหยวนน่ะไม่มีก็ไม่มีสองคนนี้เนี่ยก็เลยดำเนินธุรกิจของ YouTube ไปได้เรื่อยๆค่ะต้องพูดคำว่าไปได้เรื่อยๆนะเรื่องมันคงจะไม่สนุกนะคะเพราะว่าละครน้ำเน่าเนี่ยยังต้องมีตัวอิจฉาเลยจริงไหมคะเรื่องนี้ก็มีเหมือนกันค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับมิสเตอร์ Larry Page และมิสเตอร์ Sergey Brin come back แล้วค่ะเอ๊ะใครจำได้ไหมคะว่าสองคนนี้มาจากตอนไหนมีคนตอบถูกด้วยถูกต้องค่ะสองคนนี้เขาเป็น Google Man นั่นเองนะคะเป็นผู้ก่อตั้ง Google เอ๊ะแล้วจะไม่เกี่ยวอะไรกับ YouTube เนี่ย แหม ก็ในเมื่อถ้า YouTube เนี่ยนะคะเขาทำแบบเข้ามาใช้กันเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยเรื่องมันก็จะควรจะไปเข้าหู Google ถูกไหมคะ Larry Page ของ Cee นั้นและ Sergey Brin ของ Cee นั้นเนี่ยนะคะก็เลยบอกว่า เว็บไซต์เจ๋งนักใช่ไหมแข่งซะเลยทั้งคู่นี้นะคะลงทุนไปมหาศาลใช้กำลังคนไปแบบนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะคะคือเยอะมากอะ่ะและก็บังเกิดมีเว็บไซต์คู่แข่งของ YouTube ขึ้นมา อะไรรู้ไหมคะ Google Video ไง Google Video นี่แหละค่ะจะบอกนะคะว่าต้องอุดหูเขาทั้งคู่นี้ก่อนนะคะจะบอกนะคะว่า Google Video เนี่ยนะคะฟังก์ชันดียิ่งกว่า YouTube ซะอีกมีฟังก์ชันต่างๆมากมายที่ YouTube ไม่มี แต่ คนใช้เยอะสู้ YouTube ไม่ได้ค่ะ ทำไงดีทุ่มทุนเข้าไปก็มหาศาลแล้วคนก็ใช้เยอะแล้วฟังก์ชันก็ดีกว่าสู้ไม่ได้ทำไงดีอะ ก็ซื้อมันซะเลย ซื้อไปเลย
Okay. Okay.
ทีนี้นะคะ พอตัดสินใจซื้อปั๊บ ก็เลยมาเจอกับ ป๋าเฉินและป๋าแชทคราวนี้แหละ ก็เลยจะได้คำตอบว่าทำไมต้องเรียกว่าป๋าเสนอซื้อด้วยราคาไม่น้อยเหมือนกันมิสเตอร์แชทเฮอร์เล่และมิสเตอร์สตีเวนเฉินคนนี้ ถูกขอซื้อ YouTube ไปเป็นจำนวนเท่าไหร่รู้ไหมคะ ให้ทาย 3 วินาทีค่ะ 1,650 ล้าน US ดอลลาร์ค่ะ ว้าว คิดเป็นเงินไทยเนี่ยเท่าไหร่นะคะ รู้ไหมคะป๋าเฉินกับป๋าแชท เงินไทยตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 60,000 ล้านบาทค่ะ ไม่ใช่มีแค่มิสเตอร์บิลเกตส์เท่านั้นนะคะที่รวยซ่าคนนี้ก็รวยไปเหมือนกันด้วยจุดยืนของตัวเองเนี่ยแหละละค่ะ ขอบคุณมากเลยโถน่าสงสารจริงๆนะคะว่ามิสเตอร์เซอร์เกย์บินกับมิสเตอร์แลร์รี่เพจสุดหล่อพระเอกของ Cee เนี่ย ต้องมาเป็นตัวอิจฉาในฉากนี้ ไม่เป็นไรค่ะ แต่เรายังรักเขาเพราะว่าเขา และสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอตบมือให้กับ พระเอกในตอนนี้ซึ่งมีสองคนนะคะ คือป๋าเฉิน และป๋าแชทสวานั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะจะขาย YouTube ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าก็พิสูจน์ฝีมือและจุดยืนของตัวเองนะคะ ที่มั่นคงต่อจุดยืนและซื่อสัตย์และมุ่งมั่นในจุดยืนของตัวเองค่ะ อย่าลืมนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเนี่ยนะคะ พอเราเจอกับจุดเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ไม่ได้มีจุดเปลี่ยนแค่ครั้งเดียว มุ่งมั่นกับสิ่งที่เราเลือกให้ดีนะคะ แล้วก็มั่นใจในจุดยืนของตัวเอง และ Cee รับรองว่าทุกๆคนที่ทำได้ดังนี้นะคะประสบความสำเร็จแน่นอน และ Cee จะเป็นกำลังใจให้ สู้ วันนี้หมดเวลาของรายการ Turnaround แล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะ Turnaround จะมาพร้อมกับเรื่องอะไรอีก ตั้งตารอดูให้ดีนะคะ วันนี้ Cee มิสเตอร์สตีเวนเชนและก็มิสเตอร์แชทเฮอร์เล่จาก YouTube ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกันหน่อยเลย
I lost my mind and I lost my.